มาเนาะสลาคิวนี่ก็จะเป็นการประสั้นการะวางดาวทิกตอกพบกับท็อปหนึ่งของประเทศลาวหรือว่าท็อปหนึ่งของโลกนี่ทุกคนเอามีทั้งท็อปโลกแลวก็มีตั้งท็อปประเทศลาวนี่ทุกคนแล้วทั้งส่วนดาวทิกตอกเขาเนี่มีทั้งยินหน่อยมีทั้งสองจอจีสองเจมิวคายครีมแล้วก็ฮาลาสแนลแล้วก็เบ1นหนึ่งเองนะแล้วภายข่าวทุกคนคนแรกเลยนะก็คือเฟย์ยาท็อปโลกนี่ทุกคนมันอยากเกิดนะนะโอ้โหรือว่าอดีตท็อปหนึ่งของโลกนี่ปัจจุบันนี่ซีซันนี่คือท็ สามโลกหรือว่าท็อปหนึ่งของประเทศลาวเองแล้วคนที่3ามทุกคนเนาะโอ้โหนี่ออดัสทุกคนเนาะเป็นตัวละครที่ว่าเป็นหนึ่งมากที่สุดทุกคน,นที่ว่าท็อปโลกท็อปโลกเลยโอโ้ส่วนตัวที่4ทุกคน,นและนี่คือน,น้องบุญมีที่ว่าหลายคนอาจจะหูดีนเนาะเราโน่นึงทามาร์สของประเทศลาวเองโอ้โหอดีตกับท็อปโลกคือกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วสำหรับคนสุดท้ายนี่ทุกคนน่ะนี่จะเป็นคนทีฮาเดียร no ์ลอตโน่หนึ่งประเทศลาวทุกคนโอ้หุหรือว่าท็อปโลกท็อปหนึ่งของโลกเลยมาประสันกันระหว่างดาวที่ตอกทุกคนมาเบิร์เดียวกันเนาะทุกคนน่ะสีเป็นจังได้ทุกคนนะสหรับเกมนี้อ่าทางดาวที่ตอกเขาสิไปหลอดหรือบอลอดทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวรอหลุดหลอดจีจามเบิร์เดียวกันทุกคนเนาะเข้ามาในเกมเลยทุกคนเนาะเข้ามาอ่าทำมาร์สนอกสายเหมือนกับทักทายสบายดีมันอยากเกิดเลนะมามาจะหนีเขากัมายืนเล่นทั้งอ่าออดัสทุกคนนเาะ อ่าเดี๋ยวพิมพ์ทักทายน้องเป็นก่อนอืมจะเงย็นๆได้วก็สนเนาะมามาเบิ่งกันซ้ายคอนทินกับซ้ายด้านเตี่ยมไวสิไวกันทุกคนเนาะโอ้โหมาอดัดบอเลอรตึงไปตึงเลยถ้าบูติ้งก็คือสุดบทีสท็อปโลก,ลเ,กนเนาะอ่าจบมวาเนี่ยถอยวิก่อนเองเนาะนี่ันจะเกินนะนะเกมนี้ทุกคนมาเบิร์นกันสิเป็นจีได้แต่ว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามได้ก็จะเป็นกำลังใจให้โปรแกรมเจ้าเฮ้กินตปต่อไปเนี่ยทุกคนเนาะหลายเยอะเต้ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามทุกๆสองเด้อทุกๆอ่าคนที่ว่าอยู่ทีมดาวทิกตอนเองนะครับเนาะว่าจะเป็นทางอจอจีเป็นทางฮาร่าชั้นแนวแล้วก็เป็นทางเจมิ้ลคายคีนแล้วก็ไอ้หน่อยแล้วก็สองไปตรงนึงเองเนาอะ,อะจะโปรโมานี่เดี๋ยวเขเนาะ แต่ว่าทั้งเล่นเอ็กพี่นี่ทั้งออดัสนี่ค่อนข้างที่ว่าจะหิ้วสแต็กทุกคนโอ้โหแล่นลงไปตัดขีดหมัวกสวนเลยจังหวะนี่ออดัสเนาะทุกคนโอ้โหลงไปตัดคล,นะคลปดคิปเดียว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 ลงไปใส่เลยจังหวะนี่ฮาลลาสแนลเฮ้ยฮาลลาสแนลยูดอล่าเนาะนักเวทเนาะเข้า,นนขามาจังหวะนี้ไปฟาซอดไป็หนึ่งทีจังหวะโอ้โหวิถีไปฟาซอดไปห้ำขาดไปมันนานมันจะเกิดน,นะนะดอกเตอร์ตัดมาจังหวะนี้ทุกคนทีมเมาคือถือกระถอือยูดเทิงทุกคนโอ้โหเฟนยานี่แม่งโกตึงเลยเว้ย ท็อปโลกเนาะเอ๊ามาจังหวะบินงเรียดเขาไปว่าจะไปซอยแต่ซอยยังบ่ได้เลยขอ้นี้ก่อนเลยกันจังหวะนี้โดดเข้ปา,าป้อมืเกือบผู้ท่านโอ้ยเฟีย้ยงหัวาใส่ป้อมบอมบอมโอ้โหเกือบบอลอดทุกคนบอกเลยว่าสลับเกมนี่ทุกคนเ้องเป็นทั้งอ่าท็อปหนึ่งเขประเทศลาวที่ว่ากตดต้นเกมนี่บอกเลยว่าโอ้โหกดไปกดเลยทุกคนเอาได้เปรียบเลยมาเปิดดักันว่าทีมติ๊กตอกนี่สีหลอดหรือสีหลวงนะทุกคนเาเกมนี้มาลุ้นรอติดตามบุญดังกันทุกคน บอกเลยว่าภายก้อนนี้ขามนี่แต่ตัวตึงเท่านั้นเลยขาปวดตึงคือจะบวดตีท็อปโลกคิดเบื้องว่าท็อปโลกนะเอ๊ปวกติ๊กตอกเราไม่ได้ปวดซ้ายคอนเทนต์ที่ซื้อเข้ามาจะว่านี่ถ้ามาทุกคนโอ้ดีแต่หลอดออกมาได้ทุกคนเขาผูสันกันเรียบร้อยแน่นอนทุกคนเขาเรียบร้อยถ้ามาเตะเลยเขามาจะว่านี่ก็โอ้แทงก็มาซอยทุกคนโอ้ยจะว่านี่โอ้ดั๊ทุกคนต้องงึดว่ามันบวดุบเไปโน่นหนึ่งนี่ยนะครับมันถูกหนิหนาจะเรียบร้อยมันหนาจะสงวนบอก ตาหยัดนะทุยนาจะไหวตบเบลหนึ่งตอนสุดท้ายทุกคนตะกี้นี่มาเนา่เขามาจมวานี่ทุกคนทีมเฮาก็ถือไลลงมาเบลหนึ่งเขาไปอยู่ในดงตีนจะวานี่เปิดตันตี่เขาไปใส่บูมุ่มสุดท้ายแล้วว่าจะได้เรียบลอยไปทุกคนโอ้โหมันจะเกิดนะนะจมวานี่เขามาไปในเทวายุพุทโยทีมทุกคนสุดท้ายแล้วก็สวยยังบุดาแล้วสุดท้ายนี่จอจีก็เขามาที่หลังด้วยโอ้โหถือว่าอยู่ในดงตีนถือกระถือไปทุกคนโอ้โหมันจะเกิดนะมา จังหวะนี้ขึ้นมาว่าสิเก็บออเดทไปทุกคนจังหวะนี้ออเดทหิวสแปกอยู่ทุกคนวิวแปกก็ไปหกตัวออเดทมันบเอาว่าเอ้ยบเอาเซตาสูนี่เบลหนึ่งอาจจะบวายออเดททุกคนเนาะแล้ววิวแปดกนาดนั้นแหละไอเดี๋ยวโมเปีางบมเปียงทุกคนเนาะเดี๋ยวขอเคลียร์กีก็ไปก่อนทุกคนตอนนี้สำหรับสกอร์ก็ะที่ว่าหกต่อสิบเอ็ดไปแล้วทุกคนเนาะอ่ะสิ่นต่อไปบุห่าสิออกยังล่ะเครื่องก็ได้ เขามาจังหวะนี uh, amed amed oh, you forever, you, whoa, ed, ้คนโอ้ยเขาพีเปิดเลยจังหวะนี้ทุกคนวาสิเกิฟมาทิดมากทุกคนทุกทายรอดไปเฉยเลยโอ้โหนาเสียดายได้ทุกคนอ่าบุญยังบุญยังถอยมาก่อนทีมเฮานี่ก็โอ้โหคนการแต่วาเสียเปียบอย่างนักเลยถือกดอย่างนักนวงเลยทุกคนตัดมาจังหวะนี้วาสิลินเดียรอดโน่นหนึ่งของประเทศล่าเราว่าท็อปหนึ่งของโลกทุกคนโอ้ยวาสิลินมันทุกคนมันลินเนาะทุกคนเรียบร้อยไปเลยลีกสกิลอันตี้บัวดายทุกคนถือเสียไปฮัมขาดไปเลยโอ้โหบัวไวเนาะทุกคนตสกี้เฮากับบุญยัง แกะเเข็ดแน่จังหวะนี้กุณซออนขอเขามาเก็บไปเป็นทีมหอยตัดไม้จังหวะนี้เขาว,วิสนทยเลยทุกคนนักซึกอแย่งเตาจังหวะนี้โอ้โหทํามาดูดทํมาใส่บูบูบึมสุดท้ายกันเรียบร้อยไปทุกคนโอ้โหเดีเ๋ยวถอยก่อนเลยกันจังหวะนี้โดนนักซอยอยังบูได้แล้วน,นี้นี้นี้ไปสุดท้ายกันเรียบร้อยทุกคนบอกเลยว่าภายก็ีนข่าวนี่เฟี้ยงยาโน่นหนึ่งเขามาเทศล่านี่โอ้โหแมงตึงเป็นตึงเลยมาแตา่มมาจังหวะนี้ทีมมาเก,ก็ขอเคลียร์คลิปไปก่อนเลยกันเอาปอมเอายังก่อนทุกคน ตามมาจาหว่านี่จอจีเขาไปใส่เลยบอเจอจีโอ้ยออกมาจาหว่นี่ทุกคนสูหาธาหาทางทลกคนไี้ใส่กัน <liberté S 2> แล้วใส่กันแล้วจงหว่านี่ทุกคนเขามาใส่เปิดกันบัวบั่ังหวบ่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 บบไบ้บ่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 โ่บ่่่ายบ่บยบ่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 บบ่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 ่บนบรบ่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 บบ่บ่บบ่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 ่บ่ะ่บ่บ่ับ่บนบ่บ่บเบบ่่่่ เรียบร้อยไปเลยทุกคนมันอย่ากเกิดนะน,นี่มีคนให้กำลังใจว่าสู้ๆวะแซนเนาะ <laughs> มาจังหวะนี้พายคนนึงขามเสียเอาหลอดหรือบอ่อทุกคนโอ้โหต้องมาเบอร์นั่นกันจังหวะนี้เป็นซึกซิ่งหลอดหรือบอ่อทุกคนเนาะเข่ามากเจออยู่ในป้ายเลยทุกคนใส่กันเลยเนาะจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหถือจุลลาไฟฟ้าสอดไปไจังหวะนี้ใส่กันผุ่มๆบุ่มทุกคนโอ้โหมีไปหมดเลยจังหวะนี้ฟรีหย่าม,มากทุกคนโอ้โหเป็นอันหนึ่งขอถอยก่อนเลยกันจังหวะนี้ ถอยๆเพื่อนถอยสู่ไปกับมิแตตุยแน่นอนโอ้โหเจ้าวานี่แบบยูโดล่าก็โอ้โหถืออดัสไลทุูพัมมาทุกคนโอ้โยนี่เกือบโบโลอ็อทุกคนเลย <c oughs> ไี่มีวาบอีกว่ามันจะเกินนะนะ มาจะวานีนทีมงานโน่หนึ่งสิมาจบแล้วทุกคนโอ้ยเบลหนึ่งเอาชีวิตจะวานีนเบลหนึ่งป้องกันด้วยชีวิตเลยทุกคนโอ้โหสิจบได้หรือว่าจะวานดีแต่บูมีคลิปเขามากทุกคนเดี๋ยววานีนทีมเขาก็เกิดมาพอดีเลยทุกคนโอ้โหที่ว่าเอาอยู่ทุกคนบโจบมาใช่ตานมาจะวานทุกคนว่านจะได้เฟย์เนี่ยเฮ้ยจะเอาอะไรให้ เอาบอฟี่เนี่ยจังวานิเปิดกันบมบูบูบมไปก่อนทุกเนาะถอยออกมาก่อนเดี๋ยวบูไว้ทุกคนเนาะมาจังวานิคนเอาไพ่คนนี้ขามนายจะเอาหลอดมาจบอยู่ทุกคนเนาะโอ้แต่ว่าทีมเฮานี่ก่อนการที่ว่านายจะไปกับที่จุฬานแล้วปล่อยให้มันเอาเลยทุกคาถ้าสลับหลอดครั้งนี้แต่ว่าทีมเฮานี่เพราะท่านได้หลอดเฮ้ยเพราะท่านได้หลอดจักเดื่อเลยมาไว้า้วกันว่าสีหลอดหรือสีหลวงทุกคนถ้าสลับการประชันกันของบรรดา ท็อปหนึ่งคองประเทศลาวหรือว่าท็อปหนึ่งฮัลโหลนี่ทุกคนเอามารวมกันเจอกับดาวติดต่อในคางนี้ทุกคนจะเป็นยังไงและทุกคนอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยทุกคนเอาไปกำลังใจแน่ทุกคนเนาะเดี๋ยวติดตามผลงานมีคอนเทนต์ใหม่ๆจะมาลงให้ทุกคนได้เบิ่อน้ำกันตอนนี้ไพ่พจนงชามกันได้หลอดมาพิธีมห่ออะไรทุกคนเนาะปวกเขากัดตัางเกมฮับยางเดียวเลยทุกคนเพราะว่าเสียเปรียบนะดวงวาน้ไฟพจนงขามอู้หูอเขามาท้มเบื่อสิจบยางเดียวเลย อ่าเดี๋ยวรอรุนทุกคน,นสิเอาอยูหรือสีหลวองทุคนจทาเขียนหลอดก็เลยการจังหวะนี่จังหวะนี่เขามาแล้วทุกคน,นสำหรับทีมงานโน่นหนึ่งประเทศลาวทุกคน,นเขามาโอ้ยทีมงานเขาสิทมได้หรือบอลจังหวะนี้สะเอาอยูหรือบอลหนาจะเอายูยูทคนจังหวะนี้เรียบร้อยป่ะทุกคนเราถือว่าเก็บไปหมดเลยตอนนี้ผ่านมา13หน้าที่แล้วทุกคนถือว่าทีมมานนี่ก็เเลยมมีดาเมจมีความแห้งแล้วขึ้นอมีความแห้งอย่างนี้เลยว่า เริ่มเอาอยู่เลยนะทุกคนเอามาเลทเกมนี่ทุกคนเดี๋ยวมันรอหลุดมาในการวาสิพิกคือธนกาศหนีไปจบไลยแล้วบอบอกเลยว่าปอมภายเขาต้งขามนี่ย่งหมดเลยโอ้จังวานี่ยเอาดัดบินมาทุกคนมีหนึ่งถอยออกมาก่อนจังวานีมาทั้งท่ามาทุกคนโอ้โหเข่ามาจังวานีมีหนึ่งสายแม่งเลยสายไปจังวานีนทีมเฮามาซอยท่านทุกคนโอ้โอหเรียบร้อยไปทุกคนเก็บไปหนึ่งตัวมาจังวานีถอยออกมาจอจีเปิดโลมเข่ามาจังวาในซอยได้หรือว่าโอ้โหเรียบร้อยถือพาพาใต้หาใบมอหนึ่งก็ได้ โอ้โหนเกิดน,นะพาเกมนี่ไงออกมาจะว่านี่เป็น,นึงบมีกันตีแต่ว่าใจมันได้นะใสามาเลยเอาม่านทิดออกมาจะว่านี่ว่าจะได้โอ้โหนักยิงเอาใส่ไปเรียบ้อยน่เองเนาะสลหรับนังงงยกยิงไ่ปทางเจมิวาเรียนอ่าแล้วก็ทางกุชิออนนี่เป็นทางยินหน่อยน่เองเนาะหรือว่าไอหน่อยนั่เองแล้วส่วนแทงนี่ไปทางจอจีเิรนูคนเนาะ มาจังหวะนี้นาจะได้เปี่ยนแล้วทุกคนเดี๋ยวคนขอเคลียร์คลิปดัดเล่นนี่ขึ้นไปก่อนเลยกันทุกคนน้องเพื่อจะจบทุกคนตอนนี้สกอร์เฮากันนํามา30ต่อ33แล้วทุกคนแล้วสำหรับทีมเฮานี่ก็ไล่บีไล่ปีเข้าไปโอ้ยเดียบปลอยเนาะสำหรับเฟยีเงียบมาจังหวะนี้นาได้ก็ตามทุกคนเดี๋ยวขอดัดเล่นนี่ขึ้นไปก่อนเลยกันจังหวะนีะ้ทีมเฮ้าจะจบเลยหรือบอนนี่เฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อนโอ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปเดี๋ยวขึ้นไปเติมก่อนจังหวะนี๋ยวลลลอตงมาัดคิปเนาะ เขาไปจังหวะนียนักยิงเขาเสียอาย่บ่อสลับเดียร์รอทุกคนเอาเไลนึงเขาไปใส่จังหวะนี้วาสิบุ่เปิดอันตีแต่ว่าเบิรงด้าเหม็นเขาเดียร์รอทุกขี้แห้งแต่ว่าเปิดอันตียิงไปสุดท้ายแล้วกูชิอ้อนสลับกับมานทุคนเนาะปาดทำไปเรียบร้อยมาตัดมาจังหวะนี้คนทีมเมาใส่ไปแล้วทุกคนไม่รู้นึงใส่ไปที่ร่างทุกคนใส่บ่มบ่มบ่มไปโอ้โหยังมันเลยจังหวะนี้เฟย์เ่าเข้ามาโอ้โหเฟย์เน่าโคตรแห้งเลยเดี๋ยวค้อนี้ก็แล้วกันจังหวะนี้คนสลับเฟย์เน่า นีเกือบเจ้าวิทย์อยู่แล้วดุกคนนะแต่ว่าออดัตเปิดอันตีมาใส่จังหวะนี่ทุคนสี่หลอดจากธนการนี่ไปได้หรือบ่เข้ามาจังหวะนี้โดดขามก็แม่เออกไปดุกคนโอ้โหไอวมาเฟียสไลด์เข้ามาเรียบร้อยไปเลยโอ้โหเกินไปดุกคนสลับเกมนี่ทุคนบ่ละดูเดือดมันแน่นอนเดี๋ยวมาขอเปลี่ยนเครื่องกันเลยกันสิออกกอตจะได้เป็นกันดีว่ะโอ้แต่ว่าเครื่องไปต้นการเนี่ยกระเจ้ามาแล้วเดี๋ยวเดียวมาออกกอสีฟฝ่าเลยกันเนาะมา จังหวะนี้ทีมเฮาสิเอาอยู่หรือบอลที่คนเนาะสิกันอยู่หรือบ่ลจังหวะนี้เฟีย์หนาเข้าไปโอ้โหเฟีย์หนาบอเลยว่าโคตรตึงเลยที่คนสำหรับเฟีย์หนาท็อปโลกนี่เองท็อปหนึ่งของโลกมาจังหวะนี้ก็เอาอยูเนาะสำหรับทีมเฮาคิดว่าสิจบไปแล้วจังหวะนี้ไพ่เขาที่กามเขาหลอดไปทุกคนโอ้โวยสิขึ้นไปซอยท่านหรือบอลทุกคนสำหรับหลอดโม่ไพ่สได้แต่วว่าโอ้เรียบร้อยไปแล้วยินหน่อยกู ถือตบไปเทียมหัวแล้วเนาะมาขึ้นไปจงวานทีทุกคนโดดเข้าไปทุกคนโอ้ยไล่มากเขาไปยจงวานทมีนึงเปิดเต็นที่เขาไปใส่กันอย่างมันเลยทุกคนยจงวานทีทุกคนหาหนึ่งสามหนึ่งว่าตอนแรกโบหูทุกคนแต่วา่าเขาไปนี่อย่างเดือดเลยวะ่ะเอามามจงวานนี่ฟีนยญยาสีนี้ไปใส่เรียบร้อยไปทุกคนเบอร์หนึ่งเก็บไปสามตัวนะมันจะเกิดน,นะนะดอกเตอร์ มาเลดเกมเนี่ยโอ้โหเดียร์ลอดมาแต่ไซบูโอจังหวะนี่เป็นหนึ่งเอาเลยทุกคนโอ้โหประมาทเดียร์ลอดเกินไปทุกคนตีกีเดียวพี่อันตี้ทุกคนก็มีอันตีนี่เดี่ยวลอยแน่นอนทุกคนจะสลับเดียร์ลอดนี่เอ้สู้บุได้แน่นอนมาจังหวะนี่ โอ้โหหลอดพายุขามลงมาแล้วใชไหนก็นตามขอเคลียร์หลอดก็แล้วกันตอนนี้เบนอันหนึ่งก็โดนตุยไปเนาะตอนนี้เขาได้แปดคิวใต้เชตทุกคนเนาะส่วนเรือทีมกับสิบหาทุกคนเนาะมาเบอร์หนึ่งกันเกมนี้สีจบมาได้หรืบอบ่อทุกคนหรือตองแพลพายอ่าทีมงานโน่นึงของมาเที่ยวหล้าเรือว่าท็อปโลนี่ทุกคน,น,นเรือว่ารวบตัวมาเลยนะกับดาวจิ้งจอของเขาเขามาจาวบวานี่คนโอ้โหมาสองตัวเลยทุกคนสี่หลอดหรือสี่วงทุกคนจวบวานี่เบอร์หนึ่งขอโดดขามก็แพงไปก่อนเลยกันทุกคนนนโโอออ้้หคีกก่ลัน เขามาจัะว่านี่ก็หลอดไปตายเฮ้ยหลอดตายไปได้โอ้โหมันจะเกิดน,นะทุกคนเนาะเข้ามาจัะว่านี่ทีมเฮามาซอยเนี่ยเดียวเดียวสีขึ้นสี่เข้ามาจัะว่านี่ทุกคนโอ้โหคิดว่าสีรวงไปแล้วทุกคนทีมเฮาเข้ามาซอยท่านทุกคนโอ้โหที่ว่าหลอดมาได้ทุกคนยังดวงแข็งอยู่นะ มาดันมาจังหวะนี่ทีมฮอก็ไปใส่กันที่รวมเลยเดี๋ยวคนเบลหนึ่งแลนกาไปจังหวะนี่ไปเจอถ้ามาดหลอดหลอดใต้มาจากสองขามโลกเบลหนึ่งก็ขอสัมไปเลยเขามาจังหวะนี่เฟย์ยาเขายืนแอคบาบาี่นี่โอ้ยมีทางอดัสอีกแต่ว่าสองคนบุกาเขามาเดี๋ยวคนเบลหนึ่งใส่ไปแต่ว่าอดัสออกแซคแข็งไปจังหวะนี่ทีมเมอร์เขามาด้วยกันเก็บไปเฟญ์ยานี้ไปจังหวะนี่ถือผาพาใต้หาไปโอ้โเกินไปนะ จังหวะนี้ที่มาสิจบได้หรือบ่ทุกคนโอ้โหไฟไปเลยจังหวะนี้บอกเลยว่าดูเดือดมันแน่นอนทุกคนจังหวะนี้โอ้โดนตุ้ยไปแล้วที่เมาจังหวะนี้เปิดทันตีขึ้นใส่ช็อตไปทุกคนโอ้โหเยเสียได้ขีปโอเขามาจังหวะนี้ว่าสิจบไปทุกคนอันเดียวาถ่ายขีปขึ้นมาก่อนทุกคนที่จบไปได้หรือบ่จังหวะนี้โอ้ยเดือดร้อนไม่ยืดแอ็กนี่ไม่ร้นึงเปิดกระไปถึงผ้าผ้าใต้ไปยื้อขึ้นก่าโอ้จังหวะาที่มานี่ว่าเป็นบาปเลย ออามาจังหวะนี้จบไปได้หรือบปล่ทมามัดออกมาจังหวะนี้ทุกคนโอ้ยเรียบร้อยไปเป็นหนึ่งออกแซ่แข้งระบุว่าจิซื้อ,อยังมาต่อทุกคนนะกจากสลับก็ขึ้นสีกับครูดาวไปแล้วโอ้โหตือว่าโดนตุยไปทุกคนนะจังหวะนี้พายวนการก,กะบอกว่าบ่ษชโยบุษนโอ้ยให้กำลังใจบุษชโยบ,บุษสันเดียวบุษชโยก็ได้เดียวเอาใหม่ ตัดมาเจ้าวานีพายเฮาก็บทรายกันใหญ่แล้วทุกคนอยู่เล่นกล้าวทุกคนโอ้โหเบ็นอันหึงยังพุทธในเขาทีมสะโคเชียบยูนรุมไม่ก่อนคืนมาเจ้าวานีสิเขามาซอยท่านทุกบ่อทุกคนโอ้โหอีเดียหลอดลอยไปแล้วแต่ว่าทางออดัสนี่เรียบลอยไปเลยคนน่าถือว่าเกิดอุบัติเหตุตึกพาพาตายโอ้โหเกินไปลีทุกคนสลบเกมนี่มาเจ้าวานีนาจะโจ้ไมได้ทุกคนเดี๋ยวมูวันที่ออกยังนี่สลบเครื่องนี่สิไปแก่ภัยคนนามเขามาเจ้าวานีโดนตุยไปหมดแล้วเนาะภัยคนนามนี่แก่ไ้ม เรียบร้อยไปทุกคนที่ว่าทีมงานดาวติ๊กตอกคล้องเฮ้าทุกคนที่ว่าเก็บไปได้ทุกคนเนาะเออสำหรับเกมนี้ดาวติ๊กตอกประเทศลาวพบกับทีมงานโน่หนึ่งคองประเทศลาวนี่เองทุกคนเอาบอกเลยว่าแต่ตัวตึงขนาดเลยสำหรับงานนี้ก็เป็นทางนักเวทเฮาเนาะที่ว่าเก็บสกอร์ไปได้17คิวทุกคนได้ MVP ไปทุกคนเนาะเกมนี้ตึงๆทุกคนเลยทุกคนเนาะโดย s u พ p o r t แทงเฮายกใหายเลยทุกคนเนาะสุดยอด